สวัสดีค่ะช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช 2568 เวลา 18:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช 2568 ณ ปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้า ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปรับดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีที่อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งพระนครที่อยู่ทางตะวันออกและทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศทั้งยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านการบริหารราชการแผ่นดินการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาการป้องกันราชอาณาจักรตลอดจนการทำนุบำรุงศิลปกรรมวรรณคดีและด้านนาฏกรรม เวลา 18:15 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งและทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังปราสาทพระเทพบิดร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูปของบูรพมหากษัตริย์รัชกาลก่อน4พระองค์ในปี 2416 สำหรับให้พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อๆไปพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นธรรมเนียมปีละ1ครั้งโดยให้อัญเชิญไปประดิษฐานณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและได้ย้ายสถานที่ในการประดิษฐานหลายครั้ง จนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญมาประดิษฐานณปราสาทพระเทพบิดรภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามมีการซ่อมแซมและประดิษฐานพระบรมรูปทั้ง5รัชกาลแล้วเสร็จในเดือนเมษายน 2461 จากนั้นจึงมีพระบรมราชโองการประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปในวันที่ 6 เมษายนปีเดียวกัน ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกวันที่ 6 เมษายนว่าวันจักรีโดยมีการประดิษฐานพระบรมรูปเพิ่มตามการเปลี่ยนรัชสมัย ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 ในการเสด็จเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมงานและพระราชทานปาฐกถาในการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพระหว่างประเทศด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืน 2025 และจะทรงร่วมเปิดสัมมนาโครงการเครือข่ายความร่วมมือผู้นำการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทยณมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง อีกทั้งจะทรงร่วมพิธีเปิดตัวหนังสืออักษรจีนสิรินธรลิขิตณมหาวิทยาลัยปักกิ่ง นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆได้แก่วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีนพิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่งโครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงพิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคมีแห่งปักกิ่งวิทยาเขตชางผิง วิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลางและหอสมุดกรุงปักกิ่ง ส่วนหนึ่งของกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศประจำพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทณเรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ และพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเถี่ยหนิงรองประธานสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกายหารค่ำณสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 614 ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 10 นาฬิกาและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 615 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยาน สุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 21:15 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นวันที่ 3เวลา 13:19 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองนครเหนือเนื่องเขต อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราในการนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 500 โดส แก่นายณรงค์ม่วงไหมทองปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทรา นำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สัตว์กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ชุมชน โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำเป็นเชื้อไวรัสที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนจะไปทำลายระบบประสาทและมีอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตเนื่องจากปัจจุบันยังไม่มียาที่ใช้ในการรักษาแต่สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนให้แก่สัตว์ตามวงรอบปีละ1ครั้ง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสำคัญกับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันให้แก่สัตว์ในพื้นที่เป้าหมายตั้งแต่ปี 2560 การทำหมันในสัตว์คือการแก้ไขปัญหาจากต้นเหตุเป็นการควบคุมวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าอย่างมีประสิทธิภาพเนื่องจากเป็นกระบวนการควบคุมประชากรสัตว์ที่มีจำนวนมากเกินความดูแลเสี่ยงต่อการเกิดพาหะนำโรคในอนาคต โดยวันนี้ทรงปฏิบัติหน้าที่เป็นวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในการวางยาสลบสุนัขและทรงประเมินความปลอดภัยระหว่างการผ่าตัดทำหมัน ทั้งนี้การรณรงค์ป้องกันและส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในปัญหาของโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนทั้งในเมืองและในท้องถิ่นอย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะการเน้นย้ำถึงอันตรายของโรคที่ขณะนี้ยังไม่มียารักษา ดังนั้นประชาชนต้องให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันอย่างจริงจังหลังได้รับบาดเจ็บจากการถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นสุนัขและแมวกัดหรือข่วนตามร่างกาย การทราบถึงวิธีการปฏิบัติอย่างถูกต้องจะช่วยสร้างความเข้าใจและป้องกันการแพร่ระบาดได้อย่างเข้มแข็งการขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานมีเป้าหมายสำคัญคือการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยภายในปี 2573 ตามเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกปัจจุบันอยู่ในระยะที่ 2 การดำเนินงานเป็นไปในรูปแบบการบูรณาการกับทุกภาคส่วนตั้งแต่ระดับรัฐบาลจนถึงระดับภูมิภาค การเสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกระหว่างวันที่ 4-6 เมษายน 2568 เป็นการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าไม่ให้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเป็นประโยชน์ต่อทั้งประชาชนและสัตว์โดยตลอดระยะเวลา 3 วันที่ผ่านมามีสุนัขและแมวได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวม 379 ตัวและเข้ารับการผ่าตัดทำหมันรวม 465 ตัว พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีถวายพานพุ่มณปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าเนื่องในวันจักรีประจำปี 2568 พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีถวายพานพุ่มเนื่องในวันจักรีประจำปี 2568 ณ ปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าทรงกล่าวคำถวายราชสดุดีและถวายเครื่องราชสักการะ พร้อมกันนี้สมาชิกราชสกุลและราชินิกุล จำนวน 112 มหาสาขาถวายพานพุ่มเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ก่อสร้างปฐมบรมราชานุสรณ์เนื่องในโอกาสสมโภชพระนคร 150 ปีในปี 2475 และเป็นอนุสรณ์ปรากฏแก่อารยชนนานาประเทศว่าชาวไทยมีความกตัญญูรู้คุณบรรพบุรุษที่สร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีและบำรุงรักษาประเทศให้เป็นอิสระสืบมาโดยมีการสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมพระนครกับธนบุรีพระราชทานนามว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้าและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดปฐมบรมราชานุสรณ์เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2475 อันหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะอีกสักครู่พบกับคุณสิริมาและคุณพิมพิมลดิฉันวันชนกสังคเวชสวัสดีค่ะ